ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ ฉะนั้นคำทำนาย บางคนอาจจะฟังแล้วติดตาม ก็นำไปปฏิบัติป้องกัน แล้วก็อยู่ปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัย บางคนอาจจะไม่สนใจก็ได้ ก็ใช้ชีวิตปกติได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้พูดให้กลัว แต่พูดให้ระมัดระวังหรือการป้องกันภัย ป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เตรียมพร้อม มัน มันเรื่องใหญ่ แล้วที่ผมบอกก็คือสุขภาพต้องมาก่อนนะคุณผู้ชม วันนี้เริ่มต้นได้นะครับ ลองฝึกลมหายใจเป็นทางเลือก ลมหายใจโพเพทัส ผมเผยแพร่มา ยี่สิบห้า ปีขั้นต่ำ แล้วก็ผมก็ยังคงใช้ลมหายใจอย่างนี้กับชีวิตของผม อย่าลืมนะครับ ผมอายุ ห้าสิบหก ปีแล้ว คุณผู้ชมสามารถอ่อนกว่าวัย ไม่มีโรคประจำตัว หรือรักษาตัวเองได้ด้วยลมหายใจโพเพทัส ไม่ได้หมายถึงให้คุณผู้ชมหยุดการใช้ยาไปหาหมอนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมลองลงมือทำและเป็นทางเลือก แล้วถ้ามันช่วยให้เราดีขึ้น ทุเลาขึ้น หายป่วย หรือหายจากโรคได้ ก็ใช้มันไปเถอะครับ เพราะลมหายใจเป็นของเรามันศูนย์บาท ฉะนั้นนี่คือทางทางรอดเนาะ ผมมีคนรู้จักหลายๆคน ก็ถึงเขาจะเตรียมตัวเตรียมใจนะ แต่เขาไม่ได้เตรียมแค่เขาคนเดียวไง คนรอบข้างเขาหลายๆคนยังป่วยอยู่ คนที่เขารักพ่อแม่เขายังป่วย นอนติดเตียงจะทำยังไง